การ การคบเพื่อนพื้นฐานที่สุดก็ก็คือศีลธรรมนั่นเอง ศีล ศีลห้าข้อนั้นเป็นเครื่องรับประกันความปลอดภัย ทำให้เราไว้ไว้วางใจซึ่งกันและกันได้ ถ้า ถ้าศีลธรรมไม่ไม่บริสุทธิ์หรือว่าคนไม่มีความ ความจริงใจในการรักษาศีลสุดท้ายไว้ใจไม่ได้ มันเป็นเครื่องตัดสินได้ในระดับหนึ่ง แต่ ข้อที่สองต้องสังเกตว่าเวลาเราอยู่กับใคร กายวาจาใจของเรามันมันเปลี่ยนแปลงยังไง อย่างเช่นบางบางคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดี แต่ไม่รู้เวลาไปอยู่มันจะพูดอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยดีซึ่งปกติไม่ค่อยพูด แต่สองคนนี้เกิดคุยกันเมื่อไหร่ทำไมมันมันจะออกไปไม่ในทางที่ไม่เป็นเป็นบุญเป็นกุศลเลย หรือว่าไอ้พฤติกรรมบางอย่างซึ่งปกติอยู่คนเดียวก็ไม่คิดจะทำก็ก็กลายเป็นธรรมอาจจะเป็นเพราะเกรงใจหรือเพราะเพราะเป็น อ่าเป็นอารมณ์ร่วมอะไรก็เรียกเป็นซินเนอร์จีในทางไม่ดี อันนี้ก็เรียกว่าสำหรับเราเนี่ยคนนี้ไม่ใช่กัลยาณมิตรของเราแต่ไม่ไม่ใช่การ การตัดสินเขาหรือว่าการ อะไรก็คืออาจจะเป็นคนคนดี มันจะมีข้อดีหลายอย่างนะแต่รู้แต่ว่าเราสองคนอยู่ด้วยกันไม่ดี แต่ว่าบางคนเนี่ยเราอยู่เราอยู่กับเขารู้สึกเหมือนเขาก็ดึงดูดความจริงความดีของเราออกมา รู้สึกว่าอยู่อยู่อยู่กับเขาเนี่ยทำอะไรดีคิดดีอะไรที่ปกติถ้าอยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้คิด รู้สึกว่าเพราะรู้จักคนนี้คุ้นเคยกับคนนี้เราเป็นคนดีขึ้น เวลาเราอยู่กับเขาแล้วรู้สึกมองตัวเองชอบตัวเองรู้สึกรู้สึกชื่นชมตัวเองได้ภูมิใจตัวเองได้ ก็เป็น เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ช่วยเขาได้เขาไว้วางใจเราก็มีทั้งทั้งรับทั้งให้ คือการที่เป็นเพื่อนกันต้องมีทั้งสองอย่าง อันที่ว่าบางคนเนี่ยถ้าถ้าคนไม่ดีคิดว่ารับดีกว่าให้ ถ้าเป็นคนดีทั่วไปก็ให้ดีกว่ารับ แต่ถ้าเป็นนักปราชญ์เนี่ยต้องเอารับในเวลาโอกาสที่สมควรจะรับและให้ในโอกาสที่สมควรจะให้ แล้วสำนึกด้วยว่าในโอกาสที่ให้ได้รับอะไรบ้าง และเวลารับแล้วให้อะไรบ้าง นั่นก็อยู่อยู่อย่างนี้อยู่อยู่ด้วยกันอย่างนี้มีความสุขความเจริญ